สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะแม่น้องก็จะขอเล่าเป็นภาษาอีสานนะคะ ก็มี เอฟ ซี ว่าแม่น้อง เป็นคนจังหวัดใดเห็นในบางคลิปบอกว่าเป็นคนจังหวัดชัยภูมิ คือบ่เว้าภาษาอีสานบ้านเฮาลองเฮ็ดคลิปเว้าภาษาอีสานแหน่ว่าซั่นค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่น้องสิเว้าเป็นภาษาอีสานเด้อจ้าไอหลังจากที่ครอบครัวแม่น้องนะคะไอเฮาก็พากันนอนพักตอนกลางคืนแล้วตอนเช้ามากะพากันลงมากินข้าวเช้าที่ศูนย์อาหารของโรงแรมค่ะ แม่น้องก็บอกพ่อกับเด็กๆนะคะว่าเอพวกเขาน่ะต้องตื่นแบบว่าเตรียมตัวให้พร้อมก็คือเก้าโมงเช้าพวกเขาสิต้องลงมากินข้าวเช้าจั่งซี้นะคะ ถึงบ่ทันได้ล้างหน้าแปรงฟันก็บ่เป็นหยังขอให้เตรียมตัวให้พร้อมลงมากินข้าวเช้าจั่งซี้ค่ะแม่น้องก็จำบ่ได้นะคะว่าเขาเปิดอาหารเช้าถึง สิบโมงหรือ สิบเอ็ดโมงนะคะ แต่ว่าอาหารเยอะมากที่ศูนย์อาหารที่โรงแรมแห่งนี้ค่ะ เหตุผลเลยที่แม่น้องเลือกโรงแรมนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าครอบครัวแม่น้องค่ะ เป็นคนที่แบบว่าชอบนอนตื่นสาย แล้วก็บ่ต้องการใช้เวลาที่เร่งรีบ เวลาที่เฮามาพักผ่อนนะคะเฮาสิชอบพากันนอนตื่นสายๆบ่ต้องมาเร่งรีบต้องทำนู่นทำนี่นะคะ ดังนั้นเฮาก็เลยต้องเลือกแบบโรงแรมที่แบบว่ามีอาหารเช้าอะค่ะ ที่แบบว่าเยอะหน่อยมีหลายเมนูให้เราเลือกเหมือนเราไปเดินตลาดนัดอะไรเงี้ยค่ะ เบิ่งค่ะแม่น้องชอบน้ำเต้าหู้ที่โรงแรมนี่มากเลยอะเขาเฮ็ดเข้มข้นนะคะก๋วยเตี๋ยวนี่แม่น้องกินทุกกินทุกเช้าเลยค่ะ แล้วก็เป็นเมนูประจำเลยนะคะสำหรับอาหารเช้าของแม่น้อง คืออาหารที่ศูนย์อาหารแห่งนี้นะคะก็คือ มีบางอย่างที่เขาเปลี่ยนไปแต่ละมื้อบ่คือกันค่ะ คือก๋วยเตี๋ยว บางมื้อก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ บางมื้อก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไอ้หมู บางมื้อก็เป็นไอ้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลรวมมิตรนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ผลไม้ประจำฤดูกาลค่ะ มีเยอะให้เราเลือกกิน เครื่องดื่มน้ำอะไรเงี้ยนะคะอู้แบบอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่าประทับใจโรงแรมแห่งนี้มากเลยนะคะ มันก็เป็น signature ของเขาอยู่แล้วค่ะสำหรับโรงแรม Mariott นะคะ Hotel บ่ว่าสิเป็นไอ้อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่หม้องใดนะคะแม่น้องคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกันค่ะ ที่กรุงเทพก็เยอะที่ระยองก็โหแบบถือว่าสุดยอดนะคะ เนี่ยค่ะก็คือบรรยากาศภายในโรงแรมค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบริเวณทางเข้าที่เขาเดินเข้ามา พนักงานเขาก็จะเช็คนะคะว่าเราอยู่ห้องไหนพักกันกี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะให้เราไปหาเลือกที่นั่งอะนะคะ หรือบางทีเขาก็จะเลือกให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้ซาลาเปาพวกไอ้ติ่มซำนะคะก็ย่างแซ่บเลยค่ะทุกคน นะคะ <laughs> ป้าป้าพาไอ้เด็กๆพาพ่อไปไอ้ที่นั่งแล้วก็เจ้าของก็มาหาเลือกอาหารนะคะ ดีอย่างหนึ่งค่ะพ่อน่ะเลาเป็นคนกินง่าย ผู้หลานสาวน่ะก็พะ พอใจน่ะมักแซวพ่อเดะกับพี่ใหม่น่ะว่า อย่าบ้านนอกเด้อพ่ออย่าบ้านนอกเด้อตักเป็นบ่ล่ะนะตักเป็นบ่ล่ะนะจั่งซี้นะคะ เว้าแซวแต่ตาบัดนั้นก็ย่างแต่นำก้นพ่อย่านแต่พ่อไอ้ ตักหยังบ่เป็นจั่งซี้นะจ้ะย้านแต่ตาตักหยังบ่เป็น ธรรมแท้ตาคล่องกว่าเจ้าของอีกค่ะ <laughs> ไอ้เวลาพาไปเที่ยวน่ะค่ะ เที่ยวย่างเบิ่งแต่หลังพ่อเดะย้านพ่อหลง เดี๋ยวก็เที่ยวบอกแม่อะค่ะ มาม่า ดูพ่อศักดิ์ด้วยนะเดี๋ยวพ่อศักดิ์หลงนะเดี๋ยวพ่อศักดิ์งึกงึกงักงักเดี๋ยวหลงเรานะสินะคะ หากว่าถือกันเว้าแซวกัน เวลาแม่ว่าอีหลาน่ะคือตาอีหลาหน้าตาคือพ่อศักดิ์เด้เครียด ว่าแม่ว่าคือเจ้าว่าเจ้าของคือตา ก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะจ้ะสิบสองขวบแล้ว เวลาพ้อกันกับเอื้อยเนี่ยเล่นหยอกกันปานเด็กน้อยอะค่ะ คือเหมือนเราแยกเขามาตั้งแต่น้อยเขาบ่ได้อยู่เล่นนำกันค่ะ เวลาเห็นน้องก็ดีใจดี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  เบิ่งค่ะอันนี้ก็พะแนงค่ะ พะแนงอร่อยมาก เวลามาพักผ่อนมาเที่ยวจั่งซี้ค่ะ มันเป็นอิหยังที่มันมีความสุขค่ะมันได้ใช้จ่ายเงิน กับคนในครอบครัว แล้วมันรู้สึกว่าเออเงินเรามันมีค่านะ แบบ มันได้สร้างรอยยิ้มได้สร้างความสุข ได้ใช้จ่ายได้อยู่ได้กินกับคนที่เรารักจั่งซี้ค่ะ มันก็เฮ็ดให้เรามีกำลังใจนะคะในการกลับไปสู่งานต่อ หลังจากที่เราพักผ่อนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วจั่งซี้นะคะ เนี่ยล่ะค่ะวิถีชีวิต ไอ้คนไทยที่ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนค่ะเป้าหมายหลักก็คืออยากให้ครอบครัวมีความสุขแบบนี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะ บ่ว่าแต่แม่น้องเด้ค่ะทุกคนค่ะทุกครอบครัว แม่น้องนะคะบางคลิปก็อาจจะมีคลิปเอ่อลายนอนลายตั้งสลับกันไปจั่งซี้ค่ะเพราะว่าบางเทื่อเราก็อยากลงคลิปช็อตคลิปสั้นจั่งซี้นะคะ มันก็เลยต้องใช้ได้ถ่ายลายตั้งนะคะ เนี่ยล่ะค่ะหลังจากที่เราได้กับข้าวมาแล้วเราก็พากันมานั่ง ที่นั่งเยอะมากเลยค่ะทุกคนเราสินั่งข้างนอกก็ได้ นั่งข้างในก็ได้นะคะ แต่ว่าครอบครัวแม่น้องเราเลือกนั่งไอ้ ข้างในค่ะ เพราะว่า ไอ้บางเทื่อข้างนอกอะมันก็ร้อนนิดนึงอะนะคะ เพราะประเทศไทยเราเนาะจ้ะมันอากาศร้อนมื้อนี้ตอนเช้าๆมันก็มีหมอกแน่นะคะ เนี่ยล่ะค่ะหลังจากที่เรากิน ข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อย ก็สิพากันขึ้นไปห้องค่ะ ไปนอนเล่นพักผ่อนนะคะ แบบบ่เร่งรีบนะคะ ก็สิเปิดไอ้ประตูห้องนะคะ เพื่อให้ลมมันเข้าแล้วก็ฟังเสียงคลื่นทะเลค่ะทุกคน เป็นอะไรที่แบบนะ ให้แม่น้องเว้าอีกครั้งค่ะ รีวิวให้เพิ่นอีกเทื่อนึง <laughs> มันตรงปกแล้วมันก็ดี บรรยากาศเหมาะสำหรับคนที่ชอบความสงบแล้วพักผ่อนแบบบรรยากาศแบบบ่เร่งรีบจั่งซี้นะคะ หลังจากที่ครอบครัวแม่น้องพักผ่อนกัน นอนพักผ่อนกันเสร็จเรียบร้อย เฮาก็มี plan ว่าเป้าหมายของแม่น้องนะคะ คืออยากไปเดินตลาด night market ค่ะ แล้วก็สิพาเด็กๆไปย่างห้าง แม่น้องอยากนวดค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่น้องมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งคลิปหน้านะคะ เป็นอะไรที่ตลกมากเลย เดี๋ยวแม่น้องสิเอาเรื่องเล่าตลกมาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นอีหยังที่โคตรขำมากเลยค่ะ ถ้าใครอยากรู้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือว่ากด Subscribe ให้แม่น้องหน่อยนะคะทุกคน ยังไงคลิปนี้แม่น้องก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามใหม่ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ Have a good day. Bye bye. Hello.